All New Honda BR-V 2022 ใหม่ เปิดตัวครั้งแรกในโลกที่อินโดนีเซีย ปรับดีไซน์หรูกว่าเดิม All New Honda BR-V 2022 รถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่ง ปรับโฉมครั้งใหญ่ที่อินโดนีเซีย ปรับดีไซน์หรูหราน่าใช้กว่าเดิม เพิ่มระบบความปลอดภัย Honda SENSING เตรียมวางจำหน่ายเร็วๆนี้ Honda BR-V 2022 ใหม่ถูกพัฒนาต่อเนื่องเป็นเจเนอเรชันที่ 2 แล้ว โดยต่อยอดมาจากรถต้นแบบ N7X Concept ที่เคยเผยโฉมไปก่อนหน้านี้ ถูกเปิดตัวครั้งแรกที่ประเทศอินโดนีเซีย เพิ่มความทันสมัยด้วยไฟหน้า LED พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวัน รับกับกระจังหน้าแบบ Solid Wing Face เอกลักษณ์ของ Honda ไฟท้ายแบบ LED ที่ชวนให้นึกถึง City โฉมปัจจุบัน และล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้ว ภายในห้องโดยสารของ Honda BR-V ยังคงไว้ซึ่งห้องโดยสารแบบ 3 แถว 7 ที่นั่ง พร้อมที่วางแขนสำหรับเบาะนั่งแถวที่ 1 และ 2 และช่องจ่ายไฟแบบ 12 โวลต์ทุกแถวที่นั่ง ขณะที่มาตรวัดความเร็วถูกติดตั้งหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ TFT ขนาด 4.2 นิ้ว ที่สามารถแสดงผลการทำงานของระบบ Honda Sensing และข้อมูลการขับขี่อื่นๆ รวมถึงเครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้ว ที่สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ นอกจากนี้ Honda BR-V ใหม่ยังถูกติดตั้งระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยรีโมท Remote Engine Start ที่สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์และเปิดระบบเครื่องปรับอากาศก่อนขึ้นรถพร้อมกุญแจ Smart Entry System ที่มีฟังก์ชันล็อกรถอัตโนมัติ Walk Away Auto Lock ที่ช่วยล็อกประตูอัตโนมัติเมื่อผู้ขับขี่อยู่ห่างจากตัวรถตั้งแต่ 2 เมตรขึ้นไป รวมถึงระบบแสดงภาพมุมอับสายตา Honda Lane Watch ด้วย All New Honda BR-V ถูกติดตั้งระบบความปลอดภัยขั้นสูง Honda Sensing เป็นครั้งแรกซึ่งประกอบด้วย ระบบป้องกันการชนด้านหน้า Collision Mitigation Brake System ระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลน Lane Keeping Assist System ระบบป้องกันรถออกนอกเลน Road Departure Mitigation ระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control ระบบไฟสูงอัตโนมัติ Auto High Beam ระบบเตือนรถคันหน้าเคลื่อนตัวออกหลีก Car Departure Notification System ด้านขุมพลังของ All New Honda BR-V ในอินโดนีเซีย ติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ ความจุ 1.5 ลิตร iVTEC ให้กำลังสูงสุด 121 แรงม้า ที่ 6,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 145 นิวตันเมตร ที่ 4,300 รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ CVT และผ่านค่ามาตรฐานไอเสียระดับยูโร 4 ส่วนราคาจำหน่ายในอินโดนีเซียนั้นจะถูกประกาศอีกครั้ง สำหรับประเทศไทยจะนำเข้ามาจำหน่ายหรือไม่นั้น อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ